สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณค่าที่แท้จริงของตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ ครบไหมอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ตัว N นะ L A D K R P มาค่ะ <coughs> คุณค่าที่แท้จริงของตัวคุณนะคะ <laughs> เจอกันอีกแล้ว Eight of Cups นะคะ คุณค่าที่แท้จริงของตัวคุณ ความเป็นอิสระของใจ ในลึกๆลงไปอะค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะ น้อยครั้งมากๆนะคะ ที่จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะกักขังตัวคุณไว้ได้ หรือถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้ฟังก็น่าจะเป็นประมาณว่าเป็นคนที่จะเรียกว่าปล่อยวางก็ได้นะคะ ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบยึดติดจนตัวเองเป็นทุกข์อะค่ะ จะบอกว่าไม่ยึดติดเลยก็เกือบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะ ความที่คุณไม่รัดอะไรจนแน่นเกินไปอะ มันทำให้คุณเดินไปในหนทางที่จะเจอปัญหา จะเจอเรื่องราวอะไร จะเจอ challenge อะไรก็ตาม โลกจะโยนโจทย์โยนอะไรมาให้คุณก็ตามอะ มันก็จะเกิดขึ้นและมันก็จะผ่านไป คือในแง่ของความสำเร็จ คุณก็ดูแลแล้วก็จัดการได้ดีนะคะ คือแบบไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดความสำเร็จอะ ไม่ได้เป็นคนที่จมไม่ลงอะ เข้าใจว่าชีวิตมันมีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะ วันที่อยู่สูงก็แฮปปี้ดี ไม่ลืมตัว ไม่ดูถูกคนอื่น ไม่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณไว้เบื้องหลังนะคะ ในวันที่ชีวิตมันดาวลงมา ก็เข้าใจเหมือนกันว่ามันก็เป็นวัฏจักรที่แบบมันมีขึ้นมันมีลงมันลงได้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ การที่คุณเหมือนพยายามรักษาพลังงานตรงเนี้ย มันทำให้คุณมีเกราะป้องกันใจของตัวคุณเอง มันทำให้คุณรู้ว่า ในท้ายที่สุดอะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะที่มันจะเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของตัวคุณอะอย่างมากๆและมีผลที่สุดก็คือใจ ต้องกลับมาดูที่ รากแท้รากเหง้าของจิตใจของตัวของคุณเอง หรือกลับมาดูพลังงานก็ได้นะคะในเรื่องของจิตใจในเรื่องของพลังงานเนาะว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไร สิ่งที่ จะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณก็ดี จิตใจก็ดีพลังงานก็ดีเนี่ย มัน เป็นตัวกำหนดบทบาท สิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณปฏิบัติสิ่งที่ คุณจะ ลงมือทำปัจจุบันและเปลี่ยนมันให้เป็นอนาคต ค่อนข้างใส่ใจ ในพลังงานตรงนี้มากๆนะคะแล้วก็ คอยดูให้มันอยู่ใน balance ที่เหมาะสมเนาะ คือถ้าเมื่อไหร่แบบเริ่มที่จะ down มากๆอะค่ะคุณก็จะแบบเข้มงวดกับใจตัวเองนิดนึงคือแบบดึงลูกฮึบกลับมาให้ได้ ดึงบางสิ่งบางอย่างให้มันดิ่งลงให้น้อยที่สุดอะจะไม่ปล่อยชีวิตของตัวเองให้มันแบบ down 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 ไปเลยอะคือแบบตามใจไปเลยล่องลอยก็ล่องลอยไปเลยจมก็จมดิ่งธรณีไปเลยเนี่ยจะไม่ปล่อยให้จิตใจเป็นเช่นนั้นเนาะ แม้ว่า วันที่ดาวอะ วันที่มันค่อยๆลงไปคือน่าจะมีความรู้ตัวตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มซึมๆแล้วอะค่ะ คุณก็จะเหมือนแบบ เรียกระดมพลละระดมพลในส่วนอื่นๆที่มันพอได้อะ เข้ามางัดเข้ามาช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาเป็นแรงหนุนใจอะค่ะทำด้วยตัวเองไม่ได้อะก็จะต้องหาครูบาอาจารย์หาที่พึ่งพิงอะค่ะมาคอยเป็น คนหามคนเสริมอะงัดมันกันขึ้นมาเนาะเราจะไม่ปล่อยให้ ตัวเองลงไปสู่จุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตอะคือพยายามอย่างสุดซึ้งนะจะได้แค่ไหนก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้พยายามซะก่อนนะคะ ทีเนี้ย พอจิตใจอ่ะมันยังไม่ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้แต่ขอแค่ให้มันแบบลอยตัวสูงขึ้นสักนิดนึงเนี่ย คือแล้วแบบ ใส่ความมั่นคงลงไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยจากที่มันดาวลงไปมากๆค่ะใส่เพิ่มแค่วันละ 1% อะเดี๋ยวไม่นานอะกำลังใจมันก็จะกลับมาที่เดิม คนเราอะพอมีกำลังใจอะแม้เพียงเล็กน้อยอะค่ะแม้เห็นความหวังลิบหลี่ลิบหลี่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลึกๆของหัวใจอะยังเชื่อว่า มันยังคงมีความหวังอยู่มันยังมีศรัทธาอะไรอยู่มันยังมีอะไรที่รอคอยคุณอยู่อะ มันจะทำให้ก้าวข้ามก้าวพ้นอะไรที่ว่าเป็นปัญหาอะไรคิดที่คิดว่ายากเย็นอะไรที่คิดว่าแบบ ทนไม่ได้อยู่ไม่ได้นะคะมันจะมีทางไปจนได้ คำนี้เราจะพูดค่อนข้างบ่อยและชอบเสมอ เมื่อคุณมองหาคุณจะมองเห็น แต่เราจะมองหาได้เนี่ยต้องมีกำลังใจนะ คือในภาวะปกติไม่เป็นไรมันมีกำลังใจหนุนอยู่นิดนึง แต่พอมันเฟลอะมันดาวอะ มันจะไม่อยากทำอะไรนั่นแหละมันเป็นภาวะอันตรายนะคะต้องคอยหนุนจิตหนุนใจของตัวเองดูแลพลังงาน support สิ่งนี้เอาไว้นะคะคอยหนุนไว้ไม่ให้มันตกหล่นลงไปในวันที่เราเจอสภาวะที่มันยากลำบากเนาะ มีแรงปลอบใจอ่ะต้องเขาเรียกอะไรสู้เพื่อตัวเองอ่ะมันเป็นการสู้เพื่อตัวเองมันในท้ายที่สุดของคนเราอะค่ะให้มีใครรักเรามากมายแค่ไหนอะคนที่จะอยู่กับคุณตลอดไปคือคนในกระจกนั่นแหละก็คือเราเนาะ ก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของตัวเองนะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคุณค้นพบอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะอยู่ในตัวคุณเลยเนาะ ก็คือจิตใจที่มันผ่องใสนี่แหละเนาะไม่มีความหมองมัวจากกิเลสหรืออะไรสิ่งใด มาทำให้คุณหลงผิดเข้าใจผิดนะคะ ให้ภาวะจิตใจมันผ่องใสไปเรื่อยๆเนาะดูแลเขาไปเรื่อยๆมันจะ มัวเนาะเราก็เช็ดไปเรื่อยๆนะคะดูแลกันไป เรารู้สึกว่าคุณให้คุณค่าทางจิตใจของตัวคุณเองอะมากๆมากๆมากที่สุดเลย แล้วก็สิ่งนี้แหละอุ๊ปส์ หล่นไปหนึ่งใบนะคะขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่ง Five of Pentacles นะคะแล้วก็ Three of Swords พี่ไพ่บอกกับเราว่า ในลักษณะการใช้ชีวิตของ ตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าความผิดพลาดอะมันเป็นเรื่องปกติ บทเรียนที่จะต้องได้เจอนะคะ ทุกคนมีบทเรียนทั้งนั้นเลย จะบทเรียนเรื่องอะไรก็ตาม คือชีวิตมันเหมือนมันมีปัญหาตลอดนั่นแหละ มีนิดมีหน่อยมีมากมีน้อยก็ว่ากันไป แต่ละคนก็หา วิธีการแก้กันไปนะคะ ลองผิดลองถูกเนาะ ทำไปเรื่อยๆ ลองดูไปเรื่อยๆว่าตรงไหนใช่ ตรงไหนดีสำหรับคุณ แต่แน่นอนค่ะ มันจะต้องมีไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยนะ ที่มันเกิดอุบัติเหตุอะผิดพลาดอะ และส่วนมากเราเชื่อว่ามาจากความไม่ตั้งใจ แต่ในความไม่ตั้งใจนี้แหละ บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ อย่างน้อยที่สุดอะค่ะ คุณก็จะไม่โทษตัวเองอะ หรือแบบนิดนึงอะจะบอกไม่โทษเลยก็คงจะไม่ใช่ ส่วนใหญ่บางทีก็จะเฟลก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย หรือเราทำผิด หรือมันไม่ใช่ หรือเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มีบ้าง แต่อย่างน้อยอะค่ะ คนที่เคยทำผิดพลาดอะ แล้วกลับมาที่ตัวเองว่ามีตรงไหนไหมที่ทำพลาดไป มีตรงไหนไหมที่ตัดสินใจผิด คนที่รู้ตัวว่าตัวเองผิด และคิดที่จะอยากแก้ไขอะ มันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย คือยอมรับเนาะ ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น ยอมรับว่ามันพลาดไปจริงๆอะค่ะ ยอมรับในความผิดของตัวเอง แล้วก็รู้ด้วยว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูก ตราบใดที่สามารถ แบ่งแยกผิดชอบชั่วดีได้อะ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย ถ้ารู้แล้วว่าตรงไหนผิดชอบชั่วดีเป็นอย่างไร พร้อมกับ ตั้งอกตั้งใจ แก้ตัวเนาะ ไม่ใช่สิเขาเรียกแก้ไข แก้ไขไม่ใช่แก้ตัวนะคะ หรือว่า พยายามอยากทำใหม่อะค่ะ ลองเปลี่ยนวิธีการทำใหม่ ทำให้มันดีขึ้นอะเนาะ ทำให้มันดีขึ้น ไอ้เรื่องที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไร คนเรามันผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่โทษไม่โกรธตัวเอง เราก็มีจิตใจที่ให้อภัยได้ด้วยนะคะ สามารถให้อภัยตัวเองได้ว่าเออ นะ เราก็มนุษย์แหละ มันก็จะต้องมีมุม error อยู่บ้างนะคะ รู้แล้วก็ หาวิธีการป้องกันแก้ไข ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็เช็คเป็นระยะระยะเนอะว่าเอ้ย แล้วถ้าโอเคสรุปถ้าตอนแรกเลือก A ผิด ลอง B ไหม ถ้า B ดีขึ้นนิดนึง โอเค น่าจะเริ่มมาถูกทางนะคะ อย่างน้อยก็ไม่ถลำลึกไปมากกว่านี้ หรือว่าทำอะไรให้มันแบบ ผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้ หาหนทางอะ หาหนทางสว่าง หาหนทางที่ถูกต้อง แล้วก็มุ่งไป ในขณะที่ ในขณะที่ความเจ็บปวด มันอาจจะเกิดขึ้นในเส้นทางที่คุณเดินนะคะ เรามีความรู้สึกว่าคุณพยายามเรียนรู้และเข้าใจมันนะ <laughs> เพลงขึ้นมาเลยเนาะ อยู่ที่เรียนรู้ใช่ไหม เพลงของคุณบอยหรือเปล่าเนาะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับใช่ไหม ตาม ถ้าเรา <laughs> พูดต่อเราจะโดน YouTube ตัดไหม ตามความคิดสติ เราให้ทันประมาณนี้ไหม ประมาณนี้เลย โทนทำนองประมาณนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องตรงนี้มากเลยนะ คือในแง่นึงในมุมนึงอ่ะ คุณก็พยายามเดินอยู่ในเส้นทางที่งดงามอย่างที่คุณตั้งใจไว้เนาะ คือแบบ ในท้ายที่สุดอ่ะ ต่อให้คุณยังเดินทางอยู่บนทางโลกอะค่ะ แบบพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขประสบความสำเร็จเลี้ยงดูครอบครัว แต่ในใจส่วนใหญ่ของคุณอะ ในส่วนกว้างๆในส่วนที่เหลือ เหมือนคุณมีความตั้งใจดีอะไรบางอย่างที่อยากทำกับตัวเอง อยากทำกับโลกใบนี้ค่ะ ก็พยายามที่จะประคองไว้อะรักษา โลกคู่ขนานอันเนี้ยให้มันเดินไปด้วยกัน คือเป็นทั้งคนที่ดีแล้วก็เป็นคนที่สำเร็จอะค่ะ ไม่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จมาจากคดโกงใครมาหรือว่าทำให้ใครเดือดร้อนอะคุณพยายามที่จะรักษาสองเส้นทางเนี้ยให้เดินไปด้วยกันนะคะ เป็นคนที่ทั้งเก่งทั้งดีแล้วก็ทั้งมีคุณธรรม เนาะ แต่มันคงจะ เลี่ยงไม่ได้เลยว่ามันจะไม่พบความเจ็บปวด มันไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีแล้วมันจะไม่เจ็บปวดเนาะ บางทีเป็นคนดีนี่แหละ เพราะเป็นคนดีถึงเจ็บปวด แต่เราก็จะเรียนรู้จากความเจ็บปวดนี่นะคะว่า เราจะอยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้ได้อย่างไร เราจะดูแลจิตใจของเราอย่างไร ในวันที่มันแบบ โดนจิ้มจึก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 เลย เจอทุกทิศทุกทางนะคะ เจอ เหมือนมารผจญหรือว่าบททดสอบจิตใจอันแบบสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ย คือ มันเหมือนแบบ ในท้ายที่สุดอะต่อให้คุณเจ็บปวดที่สุดอะคุณจะยังยืนยันในความเป็นคนดีของตัวเองอยู่ไหม อันนี้เรารู้สึกเหมือนคุณอยากพิสูจน์กับตัวเองในเรื่องนี้นะ เราก็มั่นใจว่าจะผ่านไปได้ แต่คือแบบ หนักหน่วงนะคะ หนักหน่วง หนักหน่วง แต่ไม่เกินความสามารถของคุณแน่นอนนะ เพราะว่าพื้นฐานมาดีนะคะ พื้นฐานดีอยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะมีแกว่ง มีเอียง มีหลงทางไปบ้าง มีน้อยจงน้อยใจอะไรเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาเลย แต่ในท้ายที่สุดคุณจะกลับมาจัดการจิตใจพลังงานจิตวิญญาณของตัวคุณได้ดี เพื่อที่จะประคับประคองชีวิตที่คุณมีชีวิตที่เหลืออยู่ ไปสู่เส้นทางที่คุณวาดฝันไว้ ดีที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้นะ เท่าที่คุณจะทำไหวเนาะก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนฝืนเฝืนอะไรนะ วันไหนเจ็บวันไหนเหนื่อย อยากพักก็พักนะคะ วันไหนแบบ ของอแงวันนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ก็ไม่ได้แบบว่าโหบังคับขู่เข็นฉันจะต้องตรงเป๊ะเป็นไม้บรรทัด 24 ชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ย บทงอแงก็มีแต่ทำอะไรอยู่แล้วค่อนข้างรู้ตัวตัวเองว่าทำอะไรอยู่นะคะ คอยดูคอยเช็คเป็นระยะระยะเนาะ เหมือนกับคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนมีครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ หรืออาจจะแบบมีพื้นฐานมาทางด้านนี้ นะไม่ว่าจะทางวิทยาศาสตร์หรือว่าทางศาสนาก็ตาม ค่อนข้าง มีระบบระเบียบวิธีการคิดที่มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณแล้วก็กับคนอื่นมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ คุณค่าที่แท้จริงของตัวคุณ ก็คือหัวใจอันงดงามของคุณและวิธีการใช้ชีวิตที่ งดงามเช่นเดียวกันนะคะ งดงามทั้งสองทางเลยไม่ว่าสิ่งที่คุณจะทำอยู่อะไรคือแบบพยายามจะใช้บรรทัดฐานนี้ ในการดูแลจัดการแล้วก็มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะบาย